ถามคนวัย 40 บวก ชีวิตหลังเกษียณสิ่งที่กลัวมากที่สุดคืออะไรครับ
สุขภาพ
เรื่องสุขภาพ
เรื่องสุขภาพ
พวกเราทราบไหมครับว่าเวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วง 60 หรือ 70 เนี่ยจริงๆเราไม่ได้เพิ่งป่วยในช่วงเวลานั้นนะครับแต่มันเป็นอาการที่สะสมมาหรือจุดกำเนิดของมันเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงต้นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วง 30 40 50 ช่วงเวลานี้แหละครับเพราะฉะนั้นพวกเราควรจะต้องดูแลร่างกายอย่างจริงจังเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่อายุที่มากขึ้นหลังจากนี้ครับ
การเงิน
การเงิน
จริงๆแล้วการเกษียณนี่นะคะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือเป็นเรื่องของการเงินนะคะ
ช่วงนี้ควรจะเป็นช่วงที่พวกเรากลับมาทบทวนดูครับว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่เรามีหนี้อยู่เท่าไหร่และหลังจากนี้เนี่ยเรายังมีรายได้ต่อเดือนต่อปีอยู่เท่าไหร่เราควรจะเก็บเงินเหล่านี้อย่างไรเพื่อให้เราสามารถเกษียณได้แบบมีความสุขในการที่จะมีเงินใช้ไปตลอดครับ
ทันโลก digital world มันเร็วมากอะตามไม่ทัน
ทุกวันนี้ครับแม้กระทั่ง UN หรือสหประชาชาติเนี่ยรณรงค์ให้คนในชาตินั้นๆเนี่ยใส่ใจกับเรื่องนี้อย่างจริงจังนั่นก็คือเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตเวลาของเรามีมากยิ่งขึ้นลองเอาตัวเองออกไปสำรวจดูนะครับว่ามีอะไรที่เราเคยอยากทำแล้วเรายังไม่ได้ทำแต่เราอาจจะมีความสามารถที่จะทำมันได้ ออกไปลุยกันได้เลยครับ
ก็ยังไม่พร้อมค่ะ
โลกหลังเกษียณไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดมาหาคำตอบกันว่าจะเตรียมตัวยังไงให้เกษียณไปอย่างมีความสุขลองเข้าไปดูกันได้เลยนะครับที่เว็บไซต์พลเมืองดิจิทัล Academy ที่นั่นมีเรื่องให้พวกเราได้เรียนรู้อีกเยอะแยะมากมายเลยครับแล้วเจอกันนะครับ